ทำไมลูกค้าไม่กลับมาใช้บริการซ้ำนะคะ อันนี้เป็นปัญหาที่เจ้าของร้านนวดและสปาหลาย ๆ ที่กำลังเผชิญอยู่ พิมพ์จะมาแชร์เทคนิคการ rebook อย่างมืออาชีพนะคะ หลาย ๆ คนนะคะ มักจะเจอปัญหาลูกค้ามานวดครั้งเดียวแล้วก็หายเงียบไปเลยทั้ง ๆ ที่คุณก็คิดว่าคุณก็นวดดีบริการคุณก็ดีแล้ว แต่ทำไมเขาถึงไม่กลับมานะคะคำตอบก็คือเราไม่มีระบบจองที่มันมีประสิทธิภาพ และก็ไม่มีแผนดูแลลูกค้าระยะยาวนะคะ สาเหตุที่ลูกค้าไม่กลับมาก็คือ 1เนี่ยไม่มีการแนะนำให้ลูกค้าทำทรีทเมนต์ต่อ ลูกค้าบางคนไม่รู้ว่าควรมาทำทรีทเมนต์อีกทีเมื่อไหร่ หรือว่าควรจะมาทำทรีทเมนต์ต่อหรือไม่ทำกี่ครั้งถึงจะดีขึ้นเงี้ยบางทีนวดเสร็จแล้วลูกค้าบอกว่าดีขึ้น therapist ก็ไม่ได้แนะนำต่อ ลูกค้าก็เข้าใจว่าโอเค ครั้งเดียวแล้วมันดีก็ไม่ต้องกลับมาอีกเนี่ยค่ะ 2ไม่มีระบบติดตามผล ลูกค้ากลับบ้านไปก็มีใครสอบถามอะไรทั้งนั้นนะคะ ลูกค้าก็คิดว่าโอเค ครั้งเดียวเรียบร้อยฉันสุขภาพฉันดีแล้ว ฉันไม่ต้องการทำทรีทเมนต์อีกแล้ว หรือคุณไม่ได้มีโปรโมชั่นหรือแพ็กเกจที่จะจูงใจให้เขากลับมา อันนี้คือสาเหตุหลักๆ เลยที่ผู้ประกอบการ ร้านนวด ร้านสปาละเลยนะคะ ระบบพวกนี้คุณ จะต้อง จัดทำนะคะ แล้วก็นำไปสอนกับทีมงานของคุณ เทคนิคการ rebook แบบมืออาชีพนะคะ ที่จะทำให้ลูกค้าคุณกลับมาแน่นอน คุณสามารถเรียนรู้แล้วก็เอาไปแชร์กับทีมงานของคุณได้เลยนะคะหนึ่งเลยคุณต้องวางแผนการดูแล ลูกค้าตั้งแต่ครั้งแรกที่มาใช้บริการ เช่นหลังจากที่เรา consult เราวิเคราะห์ปัญหาของลูกค้าเนี่ยค่ะ เรานวดเราทำทรีทเมนต์เสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณจะต้องให้คำแนะนำนะคะกับลูกค้าว่า ลูกค้าควรจะมาทำทรีทเมนต์อีกทีเมื่อไหร่นะคะจำนวนกี่ครั้งอย่างน้อยอย่างเงี้ยค่ะ การที่เราให้ข้อมูลลูกค้าไป ลูกค้าสามารถทำความเข้าใจได้ว่าปัญหาที่เขามีเกิดจากอะไรแล้วอะไรที่จะแก้ปัญหาเขาได้ความถี่บ่อยแค่ไหน ถ้าเราเป็นคนบอกนะคะ แล้วเราเป็นคนทำทรีทเมนต์แล้วลูกค้ารู้สึกดีขึ้น ลูกค้าจะเชื่อ therapist มากนะคะ 2. ลูกค้ามาทำทรีทเมนต์เรียบร้อยแล้วอะค่ะ อย่ารอให้ลูกค้าโทรกลับมาทักกลับมาเพื่อจะมาจอง ให้เราจองทรีทเมนต์ครั้งหน้าของลูกค้าให้เรียบร้อยเลยก่อนที่ลูกค้าจะออกจากร้านนะคะ ปกติเวลาพิมพ์สอนทีมงานหรือแม้แต่ตัวพิมพ์ทำทรีทเมนต์เอง พอทำทรีทเมนต์ เสร็จนะคะ พิมพ์จะสรุปทรีทเมนต์เลยว่า วันนี้ลูกค้ามาด้วยอาการยังไง ยกตัวอย่างเช่น ลูกค้ามาด้วยอาการปวดคอบ่าไหล่เราก็จะให้ลูกค้าติ๊กตอนแรกใช่ไหมว่าลูกค้าปวด ที่ เรทเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ อาการปวดอยู่ที่ระดับ 1 หรือถึงระดับ 10เนี่ยลูกค้าอยู่ที่ระดับไหน แล้วพอนวดเสร็จเนี่ยเราถามลูกค้าอีกทีว่าลูกค้าอยู่ที่ระดับไหน เพื่อเป็นการยืนยันผลลัพธ์ในการทำทรีทเมนต์ของเราว่าเราแก้ปัญหาที่เขาระบุมาตอนแรกได้นะคะ ถ้าลูกค้าบอกว่าเขารู้สึกดีขึ้นอย่างเงี้ยแล้วเราก็พูดต่อเลยว่าทรีทเมนต์นี้นะคะ ลูกค้าควรจะมาทำอีกทีเมื่อไหร่ ความถี่เท่าไหร่มาอีกอย่างน้อยกี่ครั้งเนี่ยถ้าลูกค้าพยักหน้าหรือลูกค้ามีการตอบรับที่เป็นบวก คุณก็ใช้โอกาสนี้ในการ จองลูกค้าครั้งต่อไปได้เลย โดยปกติแล้วถ้าลูกค้ามานวดวันศุกร์วันนี้ว่าง หมายความว่าโอกาสที่วันศุกร์อื่นเขาจะว่างมันก็มีสูง โดยมากพิมพ์ก็จะบอกกับลูกค้าเลยว่างั้นจองวันศุกร์หน้าเลยดีไหมคะ เวลาเดิมสะดวกไหม ถ้าเราเป็นคนทำธุรกิจนะคะ เราจะต้อง รู้จักขาย รู้จักแนะนำให้ลูกค้า เพราะลูกค้าบางทีเขาก็เป็นคนขี้เกรงใจ เขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะถามดีไหม หรือเขาจะยังไง หรือบางทีเขาก็คิดไปเองว่าทรีทเมนต์เดียวมันจบแล้วค่ะ อันนี้เป็นเทคนิคที่ทุกคนจะต้องหัดทำเวลาคุณทำทรีทเมนต์หรือเวลาคุณเป็นเจ้าของร้านคุณต้องไปสอนลูกน้องของคุณ ให้รู้จัก จองทรีทเมนต์ให้ลูกค้านะคะ เพราะว่าถ้าหากคุณ ทำทรีทเมนต์ดีมีความน่าเชื่อถือ แล้วผลลัพธ์มันตอบโจทย์ลูกค้า โดยมากถ้าหากเราชวนลูกค้าจองลูกค้าจะไม่กล้าปฏิเสธ เพราะเขารู้แล้วว่าทรีทเมนต์นี้มันมีประโยชน์กับเขายังไง แต่ถ้าคุณไม่ถามลูกค้าก็ไม่จอง เพราะเขาก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน 3 นะคะ เทคนิคที่คุณเอาไปใช้เพิ่มเติมได้ก็คือ ควรจะมีการติดตามผล 1-2 วันหลังจาก รับบริการไปแล้ว คุณจะโทรหาจะทักไลน์จะส่ง SMS จะอีเมลได้หมดนะคะ ส่งข้อความไปหาลูกค้าว่าลูกค้ารู้สึกยังไงบ้าง อาการที่เขาเป็นดีขึ้นไหม ลูกค้าเมื่อได้รับการติดต่อจากเรา ลูกค้าจะรู้สึกว่า เราใส่ใจกับปัญหาของเขาจริงๆเนี่ยไม่ได้สักแต่นวดสักแต่ทำทรีทเมนต์แล้วก็จบกันเนี่ยคือเรามีความห่วงใยเราเป็นคนที่วางแผนให้เขามีสุขภาพดีมากยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการใส่ใจเป็นเรื่องสำคัญแล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าหากคุณบอกลูกค้าว่าเดี๋ยวอีกวันสองวันคุณจะโทรไปหรือจะติดต่อไปเพื่อติดตามผล คุณจะต้องทำเหมือนที่พูดนะคะเพราะถ้าหากคุณไม่ทำลูกค้าก็จะสูญเสียความเชื่อใจ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังเปิดร้านหรือวางแผนว่าจะเปิดร้านใหม่อย่างเงี้ยค่ะพิมมีหลักสูตรชื่อว่าหลักสูตรบริหารธุรกิจ Wellness Spa แล้วก็ธุรกิจ Therapeutic Clinic ก็คือการนวดบำบัดนะคะ คอร์สนี้นะคะเราสอนทั้งการวางแผนเมนู การทำแพ็กเกจ การทำการตลาด การบริหารทีมงาน ระบบการเงิน แล้วก็กลยุทธ์ในการทำให้ธุรกิจโตแบบยั่งยืนนะคะ อันนี้เป็นคอร์สสัมมนานะคะ ซึ่งพิมพ์จะจัดขึ้นวันที่ 30 มิถุนายนถึง 3 กรกฎาคมปี 2568 นี้ที่จังหวัดระยองประเทศไทยนะคะ ซึ่งเรามีสัมมนาเต็ม 4 วันนะคะ ที่เราจะมาพูดคุยเรียนรู้เกี่ยวกับการทำธุรกิจนวดแล้วก็ Wellness Spa นะคะ นอกจากนี้พิมพ์ยังมีระบบเรียนออนไลน์ที่นักเรียนสามารถเรียนทบทวนซ้ำได้อีก 1 ปีเต็มนะคะ ซึ่งคอร์สอบรมนี้รวมที่พักแล้ว 5 คืนนะคะ อาหาร 8 มื้อนะคะ ก็คือช่วงเช้าเที่ยงนะคะ แล้วหากใครที่ สนใจจะเรียนรู้นะคะ สามารถติดต่อเพื่อจองสิทธิ์เรียนได้นะคะ ตอนนี้ราคาพิเศษคุณมั่นใจได้เลย ถ้าหากคุณมาเรียนกับ SpaBorn นะคะ เรียนกับพิมพ์เนี่ย คุณจะได้เรียน แบบมืออาชีพแน่นอนนะคะ พิมพ์ทำงานด้านนี้บริหารงานสปา มานานกว่า 15 ปีนะคะ แล้วพิมพ์ก็สอนลูกศิษย์ที่เป็นผู้ประกอบการสปา ทั้งในไทยแล้วก็ทั่วโลกเนี่ยมามากกว่า 2,000 คน เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะได้ข้อมูล ที่คุณสามารถเรียนรู้แล้วก็ นำไปเป็นแนวทางในการทำธุรกิจได้เลยนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าคุณมาเรียนแล้วคุณจะต้องไปนั่งเทียนทำธุรกิจไม่ต้องเลย เพราะว่าสิ่งที่เราเรียนกันในคลาสเราแชร์จากทั้งประสบการณ์ของครูเอง แล้วก็แชร์จากประสบการณ์ของนักเรียนทั่วโลกที่เขาไปเปิดสปาทำธุรกิจกันมาแล้วนะคะ ใครสนใจนะคะ inbox มาได้เลย อย่ารอให้ร้านของคุณพังกลางทางนะคะ มาเรียนรู้ให้พร้อมตั้งแต่แรก แล้วก็เดินหน้าไปอย่างมืออาชีพนะคะ เรามีระบบเรียนนะคะ ระบบ support นักเรียนตลอดปีที่คุณทำงานสามารถปรึกษาครูได้ตลอด